สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมก็วันนี้จะมาคำนวณสูตรปักหลัก110หน่วยแบบวงในให้กับสมาชิกได้รับชมกันเป็นแนวทางนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นงวดแรกที่จะลงให้ชมกัน ก็ ทั้ง3สูตรนี้นะครับก็เป็นสูตร3ตัวบนนะครับซึ่งเราจะได้1ชุดตรงๆโดยที่เราไม่ต้องกลับนะครับ เรามาเริ่มกันที่หลักร้อยกันครับ วิธีคิดนะครับ ก็ ดับแรกเลยจะนำเลขที่ออกตั้งแต่ 171 นะครับมาเรียงไว้นะครับจนถึงงวดล่าสุดที่ออก 159 นะครับแบบนี้นะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยครับหลักร้อยนำหลัก10นะครับของงวดนี้ครับมาบวก กันกับหลักร้อยของงวดนี้ ก็มาบวกกับ หลักร้อยอีก ซึ่งเราจะ ใช้ นี่ครับ มาบวกกัน3งวดนี้นะครับ เราจะนำ3เลขนี้นะครับมาบวกกัน ก็ บวกกันครับ7บวก3บวก0มีค่าเท่ากับ10เราจะได้ ค่าเท่ากับ10นะครับ3เลขบวกกันต่อมางวดที่2นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ งวดที่2เราจะไล่ลงมานะครับ จะไล่ลงมาครับ ต่อมางวดที่2นะครับก็นำ3เลข3งวดนี้นะครับมาบวกกันจะใช้หลัก10หลักร้อยหลักร้อยของแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ค่อยดูไปนะครับ ก็6บวก2บวก2นะครับ จะมีค่าเท่ากับ10แบบนี้นะครับค่าที่เราได้นะครับจะเท่ากับ งวดแรกนะครับงวดแรกแบบนี้นะครับ ต่อมา งวดที่3นะครับซึ่งก็ตรงกับงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ปี65นั่นเองครับ ซึ่งเราจะหาหลักร้อยของงวดใหม่นะครับ ก็โดยเราจะนำ หลัก10บวกกับหลักร้อยนะครับ ก็ ที่มีอยู่นะครับก็มี2เลขนี้6บวก1เป็น7นะครับ ซึ่งเราจะต้องบวกกันแล้วนะครับค่าที่ออกมาจะมีค่าเป็น10หลักร้อยในงวดนี้นะครับ ค่าตัวนี้ เราจะได้ เป็นเลข3นะครับ แบบนี้ครับ ก็ถ้าเรานำ3เลขนี้นะครับมาบวกกัน ซึ่งเราจะได้ค่าที่ตรงกับตั้งแต่2งวดนี้นะครับ ที่จะมีค่าเป็น10นั่นเองครับ แบบนี้ครับ6บวก1บวก3ค่าเท่ากับ10นะครับ หลักร้อยงวดใหม่นี้นะครับเราได้ที่เลขเด่น3แบบนี้นะครับ ต่อมา ส่วนที่เป็นหลัก10นะครับ วิธีหาหลัก10ก็เราจะเริ่ม ที่งวดนี้ครับ0 3 7ก็จะนำหลักร้อยบวกกับหลัก หน่วย แล้วก็มา บวกกับหลัก10ของงวดนี้นะครับ ซึ่งเราจะได้ ค่าที่เป็น3นะครับเราก็จะมาเทียบลงไปนะครับ ก็อันนี้จะใช้ โดยวิธีเทียบค่านะครับ ก็จะนำ ค่าตัวแรกนะครับที่ได้3เราก็จะมาเทียบลงไปนะครับ ต่อมางวดที่2นะครับ นำ7บวกกับ5บวกกับ1นะครับ จะบวกลงแบบนี้นะครับ7บวก5บวก1จะมีค่าเป็น3นะครับ ซึ่งเราจะเท่ากันแบบนี้ จะได้ค่าที่เท่ากันนะครับแบบนี้ นะครับ ต่อมางวดที่3นำ2บวก3เป็น5 5บวก8จะมีค่าเป็น3นะครับ แบบนี้ครับ จะเท่ากัน ต่อมางวดที่4นำ2บวก6เป็น8 8บวก5เป็น3นะครับ เห็นไหมครับ เราจะได้ค่าที่เป็น3นะครับจะ ตรงกันแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับจะมาแบบนี้ ก็ลงมานะครับงวดที่5ก็งวดล่าสุดที่ออกนะครับ159นะครับ0บวก5บวก8ซึ่งเรา ยังได้ที่เป็นค่า3อยู่นะครับ ใช่ไหมครับ ซึ่งค่ามันจะเท่ากันแบบนี้ครับตั้งแต่งวดนี้ครับ นำ0บวก6บวก7จะเป็นค่าเป็น3นะครับจะเท่ากัน เราก็มาบวกหางวดใหม่กันเลยครับซึ่งก็จะนำหลักร้อยบวกกับหลัก10นะครับ1บวก9เป็น0 0บวกกับ3นะครับ ซึ่งงวดใหม่นี้นะครับเราจะได้ผลลัพธ์ ที่เป็นเลข3นะครับจะเด่นที่หลัก10บนงวดใหม่นี้นะครับ ค่าที่ได้เราจะตรงกันแบบนี้นะครับ ซึ่งจะตรงกันแบบนี้นะครับ ก็ถ้าไม่เข้าใจดูอีกรอบก็ได้นะครับก็3ตัวนี้ครับก็มาจากนำ0บวกกับ6บวกกับ7จะมีค่าเป็น3แล้วก็3ตัวที่2นะครับก็มาจากนำ7บวกกับ5บวกกับ1จะมีค่าเป็น3แล้วเลข3ตัวนี้ล่ะก็มาจากนำ2บวก3บวก8จะมีค่าเป็น3แล้วก็เลข3ตัวที่4ก็มาจากนำ2บวก6บวก5จะมีค่าเป็น3ต่อด้วยตัวที่5นำ0บวก5บวก8ก็จะได้เลข3ตัวที่5นะครับ ตัวที่6ก็คืองวดใหม่นะครับ นำ1บวก5 1บวก3บวก9นะครับเราก็จะได้ ค่าที่เป็นเลข3ครับซึ่งผลลัพธ์คือตรงนี้นะครับ ก็สู่อันนี้นะครับที่ผ่านมานะครับก็เข้าตั้งแต่นี้ครับงวดนี้เลยครับ1 7 6 1นะครับ หลัก10ก็นี่ครับจะได้แบบนี้ ก็เข้ามาทั้งหมด5งวดติดกันเลยครับหลัก10นะครับ ก็อันนี้ครับก็จะใช้วิธีเทียบค่านะครับนำ3มาเทียบนะครับค่าของ3นะครับก็งวดนี้เป็นงวดที่6แล้วนะครับ งวดที่6ก็ยังได้ที่เลข3นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับหลักร้อยเราได้ที่เลข3หลัก10ได้ที่เลข3เห็นครับ3ตัวนี้นะครับชนกันนะครับกับสูตรหลักร้อย แล้วก็อีกอย่างนะครับ ถ้าเราดูดีๆนะครับสังเกตดูดีๆเลข3ตั้งแต่งวดนี้นะครับ เลข3ตั้งแต่งวดนี้นะครับมันจะมาแบบนี้นะครับมันจะข้ามงวดนะครับ2งวดนี้ไปนะครับ ตั้งแต่งวดนี้ครับมันจะมางวดนี้ครับงวดที่ออก2 3 5นะครับ เลข3ที่ออกตั้งแต่0 3 7นะครับก็จะมา ปักหลักที่หลัก10ต่อนะครับ คืองวดนี้นะครับ แล้วก็มาออกงวดนี้เสร็จครับแล้วก็จะมา ดูกันนะครับว่ามันจะมาตามสถิติ แบบนี้อีกหรือเปล่านะครับ ก็ ถ้าตามดูถ้าดูจากสถิตินะครับว่ามันจะข้าม2งวดนี้ไปนะครับ3ตัวนี้ก็จะมางวดนี้นะครับแล้วก็จะข้าม2งวดนี้ ไปอีกไหมซึ่ง3ตัวนี้นะครับก็ตรงกับสูตรอันนี้ครับที่เทียบค่าไว้นะครับ เห็นไหมครับ ก็งวดนี้เป็นงวด ที่ชนรอบของเลข3ตัวนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูหลักหน่วยนะครับวิธีคิดหลักหน่วย ซึ่งเราจะเริ่มที่งวดนี้ครับ3 7 2งวดนี้นะครับดูดีๆนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะใช้วิธีเทียบค่าเหมือนกันนะครับก็อันดับแรกเลยนำเลข7กับเลข2มาบวกกันนะครับ ซึ่งจะมีค่าเป็น9ต่อมาก็นำ เลข2ตรงนี้นะครับดูดีนะครับบวกกับเลข7ตรงนี้ บวกเลข7ตรงนี้นะครับ ซึ่งค่าที่ได้จะเท่ากับ9เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับมันจะเท่ากันแบบนี้7บวก2เป็น9ซึ่ง9ตัวนี้นะครับก็มาเทียบกับวิธีแรกนะครับนำ2บวก7จะเป็น9นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เลข7ตัวนี้ครับก็มันจะมาแบบนี้นะครับ มันจะลงมาแบบนี้ครับ จะลงมาอยู่หลักหน่วยนะครับ ก็มาชนกันหลายแบบครับ ต่อมา งวดที่2นะครับ งวดที่2ก็มา เราจะข้ามงวดนี้ไปนะครับงวดนี้ไป ที่ออก7 6 1ครับก็มานำหลัก10กับหลักหน่วยมาบวกกันนะครับมาเทียบค่าใหม่ครับ5บวก8เป็น3วิธีแรกนะครับนำ5กับ8จะมีค่าเป็น3แล้วก็นำ8ตัวนี้นะครับมาบวกกับ5ได้5ตัวนี้นะครับซึ่งค่าที่ได้จะเท่ากับวิธีแรกนั่นเองครับ เราจะได้แบบนี้นะครับ จะเท่ากับแบบนี้นะครับ แล้วก็ อีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็5ตัวนี้นะครับก็มันจะมา จะมาปักหลักที่หลักหน่วยนะครับจากที่มันมาหลัก10ก็จะมาอยู่หลักหน่วยเห็นไหมครับก็จะตรงกับ งวดแรกงวดนี้ครับเห็นไหมครับออก3 7 2แล้วก็7ตรงนี้ครับมันจะ งวดถัดมานะครับมันจะมาที่หลักหน่วยแบบนี้นะครับจะลงมาแบบนี้แล้วก็จะข้ามไป2งวดนี้นะครับซึ่งมันจะข้าม2งวดนี้ไป ก็มา เกิดขึ้นอีกแล้วครับแบบเดียวกับที่เป็นเลข5นะครับแล้วก็มาลุ้นกันนะครับงวดใหม่นี้นะครับซึ่งอันดับแรกเราจะใช้วิธีเทียบค่ากันก่อนนะครับ ซึ่งเราจะข้ามงวดนี้ไปนะครับ068นะครับเราก็จะนำหลัก10กับหลักหน่วย สองเลขนี้มาเทียบค่านะครับ5บวก9เป็น4วิธีแรกนะครับบวกกันแล้วนะครับ จะมีค่าเป็น4ต่อด้วยวิธีที่2นะครับซึ่งเราจะหาหลักหน่วยตรงนี้นะครับซึ่งนำ9ตัวนี้นะครับมาบวกกับที่เป็นเลข5เราจะได้ค่าที่เป็น4แล้วครับ เราจะได้แบบนี้นะครับซึ่งค่า4เลข4ตัวนี้ครับก็มันจะนำ9บวกกับ5นั่นเองครับ9บวกกับ5นะครับจะมีค่าเป็น4แล้วก็อีกอย่าง ถ้าเราดูตามสถิตินะครับตั้งแต่งวดนี้ครับออก3 7 2 7ตัวนี้นะครับก็มาอยู่ที่หลักหน่วยแล้วก็ ข้ามไป2งวดนี้นะครับ ข้ามไปงวดนี้นะครับก็ออก258นะครับเอา5ตัวนี้ครับมาอยู่หลักหน่วย แล้วก็ข้ามงวดนี้ไปนะครับ1ออก159นะครับ5ตัวนี้ จะมาแบบนี้ต่อได้ไหมครับ อาจจะกลับมา นี่นะครับ อาจจะไปออกที่เป็นหลักหน่วยก็ได้นะครับซึ่งก็ตรงกับสูตรเทียบค่าที่ทำให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวเลขมันนะครับมันจะมาแบบนี้นะครับ จะมาแบบนี้ ซึ่งก็ต้องตรงกับรอบของตัวเลขนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกงวดนะครับสำหรับสูตรแบบนี้นะครับ ก็งวดใหม่นี้นะครับหลักหน่วยเราได้ที่เลข5นะครับที่เป็นเลข5ทีนี้เราก็จะมาจับคู่กันเลยครับเราก็จะได้ที่เป็น1ชุดตรงแล้วครับ1ชุดแบบตรงๆนะครับ ซึ่งผมจะเขียนไว้แบบนี้ครับ3ตัวตรง ก็ถ้าใครถูกใจ เลขชุดนี้ก็นำไปเล่นแบบทางตรงได้เลยครับ ก็เราจะได้ที่ที่เป็น335นะครับงวดใหม่นี้ เราจะได้เลข ชุดนี้นะครับ ก็ถ้าใครถูกใจที่เป็น335แล้วก็ เราหาลอตเตอรี่ไว้ได้เลยครับ แล้วอีกอย่างนะครับสูตรอันนี้ ก็มีชนกับสูตรที่ผมลงให้ก่อนหน้านั้นด้วยนะครับ ก็สูตรมันชนกันอยู่นะครับตัวเลขก็มีที่เป็นคู่นี้นะครับคู่35ครับ3553นะครับก็ชนกันอยู่ นะครับ ถ้าเราจะ เล่นแบบ 2 ตัวนะครับ ซึ่งเราจะได้ที่เป็นคู่นี้ครับ2คู่นี้เท่านั้น อันนี้เป็นงวดใหม่นะครับของงวดประจำวันที่2กุมภาพันธ์ปี65นี่ครับ จะมาต่อได้ไหมก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ ถ้าเราดูจากตามที่ ตามสูตรแล้วนะครับ ว่ามันจะมาแบบนี้นะครับ ก็จะเทียบค่าได้นี่ครับหลักร้อยได้ที่เลข3หลัก10ได้ที่เลข3นะครับ หลักหน่วยงวดใหม่นี้ครับก็ยังอันนี้ครับ ที่เลข5นะครับ ก็มันจะมาแบบนี้นะครับเราดูดีๆนะครับ ซึ่งสูตรแบบนี้นะครับ มันจะเข้าแบบข้ามงวดนะครับ มันจะเข้าแบบข้ามงวด แล้วก็อย่างถ้างวดนี้มาแบบนี้ตรงๆนะครับ ก็เราไม่สามารถที่คำนวณต่องวดใหม่ได้นะครับ ก็ต้องรออีกนะครับต้องรออีก ก็ฝากให้สมาชิกนำไปพิจารณากันดูนะครับ ก็เราสุดใจค่อยตามนะครับ ไม่จำเป็นต้องตามทุกสูตรก็ได้นะครับ ก็ให้เราเลือกเล่นนะครับ สูตรที่เราชอบ ซึ่งก็คำนวณให้ชมกันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เราจะได้แบบนี้นะครับ3 3 5ก็นี้นะครับ2คู่33กับ35นะครับ ฝากเป็นแนวทางนะครับ ก็ถ้าใครถูกใจสูตรนี้กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกที่เข้ามากดไลค์และขอให้กำลังใจ ก็ในส่วนชุดสรุป3ตัวตรงในงวดนี้นะครับ ซึ่งจะลงให้อีกเช่นเคยนะครับ จะลงให้ชมกัน ก็ถ้าไม่อยากพลาดแนวทางดีๆ ก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับ ซึ่งผมจะลงให้ในเร็วๆนี้นะครับ จะลงให้พร้อมกับชุดสรุป2ตัวล่างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ